ชีวิตอาจไม่เป็นอย่างที่คิด อดีตก็คืออดีต ผ่านแล้วให้ผ่านไป เริ่มต้นใหม่ได้เสมอ 30 มิถุนายน 2565 ทักทายท่านผู้ชมนะครับ วันนี้เป็นวันสุดท้ายของเดือนมิถุนายน 2565 นะครับ พบกันกับผมหนุ่มนานะครับ ในวันนี้ด้วยข้อคิดที่บอกไปนะครับ ก็คือชีวิตอาจไม่เป็นอย่างที่คิด อดีตก็คืออดีต ผ่านแล้วให้ผ่านไป เริ่มต้นใหม่ได้เสมอนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อคิดนะสำหรับตนเองด้วยนะครับ สำหรับตัวผมเองด้วย แล้วก็สำหรับทุกๆท่านนะฮะ ซึ่งที่เราจะสามารถคิด หรือทำให้ชีวิตผ่านไปได้ด้วยดีนั้นนะครับ ก็ต้องไม่ยึดติดกับอดีตนะฮะ ต้องมีความหวังนะครับ ชีวิตคนเราเนี่ยต้องมีความหวังนะฮะ หวังที่จะก้าวหน้า หวังที่จะมีความเจริญรุ่งเรือง หวังที่จะมีความสุขนะครับ มีความใฝ่ฝัน เพราะฉะนั้นความหวังจึงเป็นสิ่งที่สำคัญนะฮะ ที่ทำให้เราสามารถผ่านอุปสรรคปัญหาต่างๆได้นะครับ ถ้าเรามีหวังที่จะมีชีวิตที่ดีขึ้น จะผ่านจุดตรง เรียกว่าเป็นจุดที่เลวร้ายที่สุดของเราที่เราเห็นอยู่นะครับ ที่เราประสบอยู่ได้นะครับ ก็จะทำให้เรามีกำลังใจนะครับ มีความหวังนะฮะ ก็อันนี้ก็เป็นหลักอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือคนเราต้องมีความหวังนะครับ ตราบใดที่ยังมีชีวิตอยู่นะฮะ ตราบใดที่ยังมีลมหายใจนะครับ ก็ต้องมีความหวัง มีความหวัง มีความใฝ่ฝันนะครับ เป็นเหมือนกับเป็นเครื่องปลอบประโลมจิตใจของเรานะครับ เป็นเครื่องปลอบประโลมจิตใจของเราในความคิดดีๆ ความหวัง ความใฝ่ฝันต่างๆนะฮะ หรือแม้แต่กระทั่งการพูด การคิด หรือการติดคำดีๆ เช่นคำว่าคุณทำได้ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ คุณทำได้ ติดไว้รอบๆบ้าน หรือ ติดไว้ในห้องที่เรานั่งทำงานอยู่ หรือจะติดอยู่ที่ที่เรามองเห็นนะครับ ด้านหน้ากระจกอย่างนี้นะครับ คุณทำได้ นะคำนี้เป็นคำที่มีพลังนะทำให้เรา มีกำลังใจเมื่อคิดว่าเราทำได้ หรือบอกตนเองว่าคุณทำได้ ก็จะมีกำลังใจที่จะก้าวต่อไป นะครับ และสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือต้องฝันใหญ่ นะครับ ท่านบอกว่าต้องฝันใหญ่นะฮะฝันเล็กๆนะฮะ ก็จะทำให้เราไม่มีพลัง เพราะฉะนั้นต้องฝันใหญ่ต้องคิดใหญ่ นะคิดใหญ่ไม่คิดเล็ก จาก อย่างที่หนังสือเขาเขียนเอาไว้นะครับ คือถ้าคนเราคิดใหญ่ ฝันใหญ่ นะครับ ก็จะทำให้ ไม่ท้อแท้ง่ายๆ นะครับ ไม่ท้อแท้ง่ายๆนะ ชีวิตนะฮะ ก็ต้องมีผู้ช่วยเหลือถ้าหากว่าเรามีอุปสรรคปัญหาต่างๆ ท่านที่ทำงานนะครับ ในระบบทีมงานหรือในที่ทำงานนะครับ ก็ต้องมีทีมเขาบอกว่าต้องอยู่ในทีมที่ดี นะฮะคือมีทีมงานที่จะช่วยเหลือให้กำลังใจซึ่งกันและกันทำงานเป็นทีม นะฮะอยู่ในทีมที่ดี นะครับ ก็จะมีส่วนทำให้เราผ่านพ้น ปัญหาวิกฤตต่างๆไปได้ด้วยดีนะครับ อาศัยทีมงาน นะฮะก็จะทำให้ work นะฮะงานที่เราทำก็จะทำให้งานของเราเนี่ยประสบความสำเร็จ นะครับ และต้องมีความเชื่อว่า เหมือนกับเรา มี เขาเรียกว่ามีมือที่มองไม่เห็น นะฮะ บางคนก็ อาจจะคิดว่าเป็นเรื่องของ ไสยศาสตร์มากเกินไปนะแต่จริงๆแล้วเนี่ยนะครับ เมื่อเราตั้งใจทำดี นะทำสิ่งที่เป็นประโยชน์นะครับ ตั้งใจที่จะก้าวพ้น สิ่งต่างๆไปจนถึงเป้าหมายเนี่ยนะครับนะฮะสิ่งหนึ่งก็คือให้เราคิดว่า มันเหมือนกับมีมือที่มองไม่เห็นคอยประคับประคองให้เราก้าวไปสู่จุดหมายปลายทางนะครับ ให้มีพลังให้เรา คิดว่า มีมือที่มองไม่เห็นคอยช่วยเหลือเราอยู่ นะฮะเราก็จะรู้สึกว่ามีความอุ่นใจ นะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องราวนะฮะ เป็น ข้อคิด ในตอนเช้าของวันที่ 30 นะ30 มิถุนายน 2565 จาก ผมหนุ่มนา วันนี้ขอให้ทุกท่าน โชคดี มีความสุขนะครับ สวัสดีครับ